สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านอยู่กับช่อง Zodfrag gamer เช่นเคยนะครับและตอนนี้ท่านอยู่เกม Real Racing 3เช่นเคยครับ โอเคเดี๋ยววันนี้พาไปซิ่งเจ้า Nissan 350Z ตัว33นะครับ ซึ่งคันนี้รู้จักกันญี่ปุ่นในชื่อว่า Fairlady Z นะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ที่ใช้จะเป็นเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรกำลังสูงสุดถึง 287 แรงม้าครับ กับแรงบิดที่ 311 นิวตันเมตร เป็นเครื่องยนต์แบบวางหน้านะครับ ขับเคลื่อนด้วยล้อหลังเอง โอเค ทำจากความเร็วสูงถึง100ภายในเวลา 6 วินาทีนะครับ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้คือ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งก็ดูว่ามันก็จะแบบกลางๆนะ ไม่ได้อืดแต่ก็ไม่ได้ช้าขนาดนั้น โอเค ถ้าพร้อมเราก็ไปซิ่งซ่ากันดีกว่าครับกับเจ้าคันนี้ ข้อมูลคร่าวๆมันประมาณนี้แหละ โอเคนะครับ โอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราไม่น่าก่อนการแข่งขันนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตดูซิว่าเราสามารถทำอะไรกับเจ้าคันนี้ได้บ้างนะครับ เปลี่ยนสีว่างั้นเถอะเอาสีนี้ไหมสีขาวๆ โอเค สีเมทัลลิก ไม่ค่อยสวย ไม่ชอบเท่าไหร่ เอาสีนี้แหละ โอเค ริมต้องเอาตั้งเดิม ทันตูด ยกหน้าดีกว่าไม่ต้องยกตูดหรอกยกหน้าเอา ต้านแรงลมเพื่อนเถอะ โอเค อันนี้โหมด Speed Record คือเป็นความเร็วนะครับ คือเข้าเส้นชัยด้วยความเร็วสูงสุดที่ทำได้ตอนเข้าเส้นชัยประมาณนั้น 350Z Fairlady Z33 ไม่ค่อยตายขึ้น โอ้โห เฮ้ย ก็โอเคอยู่นะโอ้โห โอเค โอเคเรียบร้อย 230 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก่อนการชนเมื่อกี้นี่ขับซ้ายเว้ยสมมติว่าโมเดลที่ใช้เป็นโมเดลทางฝั่งเอเชีย เอ้ย ทางฝั่งอเมริกา ก็แถวยุโรปประมาณนั้น ไม่ใช่โมเดลเอเชียแต่อย่างใด โอเคหลุดไปไกลทีนี้ ได้อยู่ได้อยู่ดิบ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 เกียร์แล้วเนี่ยอ๋อ มีมากสองมากเลยนี่หว่าคือมากกิโลเมตรวะอ๋อ มีแต่ว่าไมล์กับเอเขาเรียกว่าอะไร รอบเครื่องปะไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร กับเอตัววัดวัดไมล์ไม่ใช่ตัววัดกิโลเมตร โอเค เดี๋ยวไปแข่งขันอันที่2ต่อดีกว่าครับ โอเคครับชมตัวเองโดยไม่น่าการแข่งขันอันที่2ครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเริ่มกันดีกว่า อันนี้โหมดแข่งทางตรง หรือว่าโหมดแร็กนั่นเอง นี่ผมยังไม่เคยท่านผู้ชมไม่ดูป่ะ อาจจะเคยเห็นในเก่าๆแหละ แต่ในปัจจุบันนี้ยังไม่เคยเท่าไหร่นะ กับเบสซัดว่ะเอ้ยเด้เอาเด้เอาเด้ เรียบร้อย อย่าทำเกียร์เอาเกียร์ลง Ford RS ว่ะ ได้อยู่ โอเค เอาเกียร์ลงครับเกียร์ นิสสันเซนเวียเฮ้ย ใช่ งั้นจะเซนเวีย perfect โอเค early shift กดเกียร์ลง โอเคเดี๋ยวไปการแข่งขันสุดท้ายดีกว่าครับการแข่งขันอันที่3โอเค โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราไม่แน่ก่อนการแข่งขัน3นะครับซึ่งเป็นการแข่งขันสุดท้ายซึ่งเราจะไป เริ่มต้นกันดีกว่า กับสนาม Silverstone International Circuit สนามนานาชาติเอง แข่ง3รอบโอเค น่าจะไม่นานเท่าไหร่หรอก แต่จะหนักเพราะรถนี่แหละช้า เคยจะขับพวก Lamborghini Ferrari มาขับพวกนี้ ช้ามากอืดจริง แต่ต้องแสดงรถมันคนละระดับกันนะครับประเด็น ที่มันใช่รถ sport car ป่ะผมไม่แน่ใจหลังคาสดนะแต่น่าจะอยู่ในพวกแบบ sport car มากกว่านะ พวกแบบซีดานชั้นสูงอะ IN ซีดานอะประมาณนั้นแหละ โอเค แค่สองประตูอย่างนี้ก็น่าจะโดนรถคูเป้มากกว่าปะ รถโค้ช ถ้าสองประตูอย่างเงี้ย ก็น่าจะเรียกว่าคูเป้มากกว่า และเป็นพวก Lamborghini เนี่ยเอไลแน่นอนว่าเป็นซุปเปอร์คาร์แน่นอน ยกเว้นแค่ Lamborghini บางรุ่นเท่านั้นที่เป็นแบบเป็นซุปเปอร์คาร์ได้ ผมไม่แน่ใจนะว่ายังมีซุปเปอร์คาร์ที่เป็นของ Lamborghini หรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องมีแน่นอนระดับนั้นแล้ว น่าจะต้องเป็นสักคันสองคันแหละ ซุปเปอร์คาร์ของ Lamborghini อ่ะ โอเค ผิดที่คือโค้ง อยู่ที่7มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ชึบ เกียร์เข้าโค้งนี้สวย เห็นได้อยู่ด้วย แล้วก็ดิบขวา โอเคเป็นสนามหลุดเมื่อกี้ มืดนิดนึงนะเดี๋ยวข้างในแอบมืดนิดนึง เฮ้ยหลุดโค้ง นี่หาเบาเนี่ยโอ้โห โดนใจจนได้ ไม่น่าจะผมไม่ได้ย้อนไปได้นะประเด็น สวยโดนใจจนได้ โอ้โหจะไปเลย มาเลย มากันก็ได้วะ โอเคท้าย โอเคได้อยู่ นี่เป็นไงเอ้ยพี่คนนี้สวย ล้อหลังจากพื้นเมื่อกี้ โอเค ได้อยู่ได้อยู่ โอเค เสียงเครื่องผมโค้งกลางนะไม่ได้แปดมากแต่ก็ไม่ได้แบบ เบาเงียบ สักเท่าไหร่ ก็กลาง โอเคได้อยู่ จบแบบเรียบร้อยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจบคลิปกันดีกว่านะครับ โอเคนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็จบการซิ่งเจ้า Nissan 350Z Z33 นะครับซึ่งก็มีนะสำหรับวันนี้ ได้พบกันใหม่พี่นะสำหรับเกม Real Racing 3 นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนครับจบแบบสั้นๆไวๆนะครับเพราะมันไม่จะพูดอะไรดี